สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โล้จากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของวรรณศิลป์ที่พบนะคะ และในเรื่องของคำศัพท์และข้อความค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องมาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะว่าเรายังจำกันได้อยู่ไหมนะคะคำถามของครูคำถามแรกก็คือมหาชาติหมายถึงอะไร เมื่อคาบที่แล้วครูได้สอนเรื่องมหาชาติไปแล้วยังจำกันได้ไหมคะลองหาคำตอบดูกันค่ะ มหาชาตินั้นมีความหมายว่าการเกิดของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นการเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมีครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่อมานะคะคำถามที่สอง
ในชาติที่สิบ พระเวสสันดรทรงบำเพ็ญบารมีใด
จำได้ไหมคะ
คำตอบก็คือ ทานบารมีค่ะ
คงจะจำนะคะเนื้อหาครั้งที่แล้วได้นะคะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรานะคะเราจะมาถอดความกันนะคะในส่วนแรกก็จะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งค่ะคำว่าพระอสุชนนะคะซึ่งหมายความว่าน้ำตาค่ะในตอนนี้ได้ถอดความมาว่าจะกล่าวถึงพระนางมัทรีนะคะที่เดินทางออกจากที่พักนะคะแล้วก็ด้วยจิตใจนะคะพระทัยที่คิดหวาดพะวงหน้าพะวงหลังคิดถึงแต่ลูกค่ะเดินไปด้วยความเศร้าความทุกข์น้ำตาเนี่ยไหลตลอดทางเลยนะคะต่อมาค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีอยู่ประโยคนะคะข้อความที่ว่าเหตุไฉนไม้ที่ผลเป็นพุ่มพวงก็กลายกลับเป็นดอกดวงดีรดาษอนาถเนตรอันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของความสำคัญของธรรมชาตินะที่มีส่วนสำคัญในการแจ้งเหตุร้ายแก่พระนางมัทรีนะด้วยสภาพธรรมชาตินะคะที่เคยเป็นปกตินะคะแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงกับผิดปกติไป ในบทนี้นะคะจะถอดความมาได้ว่าพระนางมัทรีนั้นเดินเข้าไปในป่ามองต้นไม้ในป่าที่เคยเห็นที่เคยเก็บมาเนี่ยค่ะที่มีผลนะคะเกิดผิดสังเกตค่ะว่าเอ๊ะทำไมต้นที่เคยออกผลกลับกลายเป็นพุ่มพวงกลายเป็นดอกออกมาเต็มไปหมดเลยอย่างประหลาดนะคะ ในบทต่อมานะคะจะเห็นได้ว่ามีชื่อของดอกไม้นะคะมีชื่อของต้นไม้อยู่หลายต้นด้วยกันนะคะมีเกตมีแก้วมีพิกุลมีกาหลงสายหยุดประยงและยมโดยนักเรียนทราบไหมคะว่าแต่ละชนิดนั้น นะมีลักษณะอย่างไรเรามาดูชนิดแรกนะคะแก้วค่ะอันนี้เป็นรูปภาพนะคะที่เป็นต้นแก้วนะคะซึ่งต้นแก้วนี้ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะ ต่อไปค่ะเกตนะคะ พิกุลค่ะพิกุลลักษณะก็จะเป็นเหมือนมงกุฎนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นกาหลงค่ะ นะ และ ดอกไม้ชนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นดอกที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะจะเห็นในวรรณคดีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะก็คือสายหยุดค่ะซึ่งจะมีกลิ่นหอมมากจะหอมตอนสายนะคะ มีต้นประยงนะคะต้นประยงนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ
ยมโดยเป็นพันไม้ชื่อแปลก มีการกล่าวถึงในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง เช่น นิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ ต้นยมโดยในสมัยปัจจุบันตามที่ปรากฏในรูป ไม่ใช่ต้นยมโดยชนิดเดียวกันกับที่กล่าวถึงในวรรณคดีไทยนะคะ เพราะเป็นพืชอิงอาศัยขนาดเล็ก ไม่มีดอกและไม่มีกลิ่นหอม ส่วนในวรรณคดีจะกล่าวถึงยมโดยในความหมายของต้นไม้ในป่าที่มีดอกหอมมากค่ะ
มีคำศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะคำว่ามูลมองมูลมองนั้นมีความหมายว่ามากมาย ซึ่งในบทนี้นะคะถอดความมาได้ว่า เขาบอกว่านางมัทรีเข้าไปในป่ามองไปว่าแถวโน้นมีต้นแก้วต้นเกตต้นพิกุลมาแกมอยู่กับต้นกาหลงถัดไปก็มีต้นสายหยุดต้นประยงแล้วก็ต้นยมโดยลมพัดเนี่ยดอกไม้ร่วงลงมาอยู่มากมายนะคะเมื่อวานนี้แม่ยังเก็บดอกไม้เอามาร้อยเป็นมาลัยให้ลูกอยู่เลยวันนี้ทำไมมันผิดเพี้ยนดอกไม้มันกลายเป็นผลไม่เหมือนเดิมล่ะนะอันนี้ก็คือเป็นการรำพึงรำพันของพระนางมัทรีละบทต่อมาค่ะอันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของความผิดปกติของ ธรรมชาตินะคะท้องฟ้านะคะเขาบอกว่าทั้งแปดทิศเนี่ยมืดมัวไปหมดเลยขอบฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนสีเลือดนะยิ่งทำให้พระนางมัทรีรู้สึกถึงลางร้ายที่จะเกิดขึ้น นะคะ บทต่อมาค่ะสาแหรกและคานนะคะซึ่งเป็นเครื่องหาบค่ะสาแหรกก็คือเครื่องใส่ของสำหรับหาบปกติก็จะทำด้วยหวายส่วนคานก็คือไม้คานซึ่งใช้คอนสาแหรกค่ะนะคะ อันนี้ครูเอารูปมาให้ดูนะคะ อ่านี่นะคะเห็นไหมคะคานกับสาแหรกเห็นไหมคานก็จะเป็นไม้ที่สำหรับเอาไว้ใส่สาแหรกนะคะสาแหรกก็คือไม้ไผ่ที่เป็นซี่ๆลงมานะคะ สำหรับในบทนี้นะคะถอดความมาได้ว่านางพระนางมัทรีนะคะเดินมาเห็นธรรมชาติผิดปกติหมดแล้วตาก็เริ่มพร่ามัวนะกลัวมากนะตัวจนสั่นระริกเลยนะคะสาแหรกที่คานเอาไว้อยู่นะคะก็ร่วงลงจากบ่า ขอที่อยู่ในมือก็หล่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะ บทต่อมาค่ะในบทนี้นะคะจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งค่ะคำว่าบทจรบทจรหมายถึงเดินไปในบทนี้ก็ถอดความมาได้ว่าพระนางมัทรีบอกเห็นว่าเอ๊ะมันช่างประหลาดจริงๆเลยไม่เคยเห็นมาก่อนยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์นะคิดถึงลูกทั้งสองว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยคิดถึงลูกเหลือเกินพอออกมาก็คิดถึงพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ยิ่งคิดถึงลูกมากนะคะนางจึงรีบเก็บผลไม้ใส่กระเช้านะตามเท่าที่ได้ละแล้วก็รีบเดินทางกลับที่พักค่ะบทต่อมาค่ะพอประจวบเหมาะจวนพบพญาพานมฤคราชนะพญาพานมฤคราชหมายถึงอะไร นะก็คือราชาแห่งสัตว์ร้ายนะซึ่งราชาแห่งสัตว์ร้ายที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารหมายถึงสัตว์ร้ายทั้งสามอันเป็นร่างแปลงของเทพยดาสามองค์นะคะอันนี้นะคะแปลงตามคำสั่งของพระอินทร์ค่ะให้มาสกัดกั้นพระนางมัทรีไม่ให้ขัดขวางการบำเพ็ญบุตรทานบารมีของพระเวสสันดรซึ่งสามสัตว์นี้ก็คือพญาไกรสรราชสีห์ก็คือสิงโตนะคะแล้วก็พญาเสือโคร่งพญาเสือเหลืองค่ะนะคะ มีข้อความนี้ค่ะไหวหวาดววีดวิ่งวนแวะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการ
เล่นเสียง
สัมผัสพยัญชนะ คำว่าก็คือวอแหวนนะคะ ไหวหวาดวะหวีดวิ่งวนแวะนะคะ ค่ะมีอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้พระสวงนางสั่นละรัวริกเต้นดังตีป่า อันนี้เป็นภาพพจน์อุปมาค่ะที่สื่ออารมณ์และภาพได้ชัดเจนมากค่ะคือเปรียบพระทัยของพระนางนั้นเต้นระทึกเลยนะคะเหมือนแบบสั่นนะเหมือนกับปลานะคะนึกออกไหมคะปลาที่ถูกตีแล้วมันเต้นดึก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 อันเนี้ยใจของพระทัยของนางก็เต้นอย่างนั้นนะคะถอดความมาได้ว่าพระนางมัทรีเนี่ยเดินทางมาพบเสือโคร่งเสือเหลืองสิงโตขวางอยู่วินางยิ่งตกใจนะสะดุ้งกลัวนะวิ่งวนไปจะเข้าทางนู้นหลบทางนี้จะไปทางนู้นจะหาทางไปนางไปไม่ได้เลยนะคะเพราะโดนขวางทางอยู่ใจของนางก็สั่นนะคะเหมือนเวลาที่ตีปลาคือที่ปลาถูกถูกตีนั่นเองบทต่อมาค่ะ มันจะมีคำว่ามรคามรคาก็คือ ช่องทางนะคะในบทนี้นะพระนางมัทรีนะก็พยายามหาทางไปแล้วก็หาทางไม่ได้นางก็ร่ำร้องร้องไห้พรรณนานะคะว่าเป็นเวรกรรมของตนนะคะเวลาเนี้ยลูกจะคอยอยู่เดินทางมาก็ในช่องแคบระหว่างเขาดันมามีสัตว์ร้ายอีกสามตัวมันนอนขวางอยู่จะไปทางไหนทางอื่นก็ไม่มีที่ไปเพราะทั้งสองข้างทางก็เป็นโขดหินกั้นไว้อยู่บทต่อมาค่ะ เวลาเย็นนะคะพระนางมัทรีก็เห็นว่าเวลาจะมืดค่ำแล้วยังไม่ได้พบหน้าลูกเลยแต่ทำยังไงดีก็รีบเดินทางต่อไปค่ะจะเดินทางต่อไปให้ได้นะคะ บทต่อมาค่ะอันนี้บทนี้จะมีคำศัพท์นะคะคำว่าหิมเวทค่ะก็คือป่าหิมพานต์นะคะซึ่งคำศัพท์คำนี้มาจากคำว่าหิมวาซึ่งใช้สอเข้าลิลิตนะคะเป็นหิมเวทซึ่งแปลว่าป่าหิมพานต์แล้วก็มีอีกคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ ทศนคเบญจางนะคะคำนี้จะหมายถึงการกระพุ่มมือนะคะก็คือสิบนิ้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คืออวัยวะทั้งห้าได้แก่เข่าทั้งสองมือทั้งสองและหน้าผากจรดลงกับพื้นนะคะ ในบทนี้นะคะพระนางมัทรีนะคะก็เอาหาบคลอนนั้นนะคะลงวางลงแล้วก็ยกมือไหว้แล้วกล่าวกับสัตว์ทั้งสามว่าท่านผู้เป็นพญาสัตว์ในป่าหิมพานต์นี้โปรดหันมารับการไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ด้วยเถิดนะคะเริ่มมีการอ้อนวอนขอร้องต่อสัตว์ทั้งสามแล้วนะคะ ต่อมาในบทนี้ค่ะจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งคำว่าบริจาริกากรนะคะหมายถึงผู้ทำหน้าที่หญิงรับใช้ผู้ทำหน้าที่ภรรยาในที่นี้จะหมายถึงพระนางมัทรีนั่นเองค่ะสำหรับในบทนี้นะคะก็คือพระนางมัทรีบอกว่าให้หันมามองแล้วฮะหันมาหาน้องหน่อยน้องนั้นมีนามว่ามัทรีเป็นธิดาแห่งกษัตริย์มัทราชสุริยวงศ์และเป็นภรรยาของพระเวสสันดรได้จากบ้านเมืองมาอยู่ป่าน้องตามมาด้วยใจสุจริตด้วยความกตัญญูและจงรักภักดีต่อพระสวามีอ่ะต่อมาค่ะในบทนี้จะมีคำว่าสามราตะกี้จะเห็นนะคะมีสามราสามรานั้นหมายถึงสามคนคำว่ารานั้นนะคะเป็นภาษาถิ่นล้านนานะคะแปลว่าเราทั้งคู่นะคะอันนี้ก็คือสามราก็คือสามตนสามคนนั่นเองนะคะก็คือมีเสือโคร่งเสือเหลืองแล้วก็สิงโตนะคะส่วนสองรา นะสองราอันนี้หมายถึงสองคนหมายถึงพระกันหาและพระชาลีนั่นเองนะคะ อ่ะบทนี้ก็ถอดความมาว่าพระอาทิตย์จะตกแล้วเป็นเวลาที่ลูกจะต้องเสวยนมแล้วขอให้พี่ทั้งสามนั้นกลับไปหาลูกเมียที่ถ้ำเถิดและเราเนี่ยจะแบ่งผลไม้ให้ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งน้องจะขอไปฝากลูกทั้งสองของน้องนะขอให้พี่ทั้งสามได้โปรดเมตตาหลีกทางให้น้องด้วยเถิดนะพระนางมัทรีก็ได้อ้อนวอนต่อพญาสามสัตว์นั้นนะคะ บทต่อมาค่ะ มีคำศัพท์ว่าอุฏฐาการอุฏฐาการแปลว่าลุกขึ้นนะคะบทนี้ก็ถอดความไปได้ว่าเมื่อเทวดาทั้งสามนะคะที่แปลงกายลงมานะเป็นสามสัตว์นั้นก็ได้ฟังพระนางมัทรีได้ขอร้องนะคะให้หลีกทางโดยน้ำตานองหน้าอาบแก้มจนน่าสงสารมากก็พากันอุฏฐาการก็คือลุกขึ้นให้แก่พระนางมัทรีนั่นเองค่ะ บทต่อมาค่ะบทนี้นะคะจะเห็นได้ว่าครูขีดเส้นใต้คำว่ายะเหยาะเย้านะคะอันนี้จะเป็นการเล่นคำอัพพาตนะคะ ค่ะในบทนี้นะคะจะเห็นได้คำที่ครูเขียนเส้นใต้เอาไว้นะคะคำว่ายะเหยาะเนี่ยก็คือจะเป็นการเล่นอัพพาธนะคะและในบทนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการใช้คำให้เห็นภาพพจน์การเคลื่อนไหวนะคะยะเหยาะเหย่าย่างหย่อนหยุดเป็นสัมผัสพยัญชนะด้วยนะคะเห็นถึงการเคลื่อนไหวว่าไม่หยุดหย่อนเลยเดินไปนะคะเอามีอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าแล่นเล่นนะคะหมายถึงวิ่งค่ะอ่ะบทนี้ก็ถอดความมาว่าพอพระจันทร์เนี่ยขึ้นแล้วพระนางมัทรีนะคะจึงรีบค่ะจับเสื้อผ้าให้รัดกุมนะคะแล้วก็วิ่งกลับพระอาสมด้วยน้ำตานะนองหน้าไม่หยุดเป็นไม่หยุดเลยนะคะทักฝีก้าวหนึ่งก็ไม่หยุดวิ่งจนแบบจนกระทั่งนะคะถึงที่พักมาไม่เห็นลูกเล่นอยู่ที่เดิมใจของนางใจหายชีวิตเนี่ยเหมือนจะสิ้นลงในทันทีเลยนะคะต่อมานะคะในบทนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีคำว่า ระรี่เรียงเห็นไหมคะ
เล่นเสียง
สัมผัสพยัญชนะนะคะแล้วก็มีอีกตรงจุดหนึ่งนะคะ
เล่นเสียง
สัมผัสพยัญชนะสวนสำรวนร่าและรื่นเริงรีบรับ
เล่นเสียง
สัมผัสพยัญชนะ ในบทนี้นะคะถอดความมาได้ว่านะพระนางมัทรีนะคะมาไม่พบแล้วก็เลยเรียกหานะคะเรียกหากันหาชาลีแม่กลับมาแล้วทำไมลูกจึงไม่ออกมาแต่ก่อนนี้นะยังวิ่งแข่งกันออกมารับแม่อยู่เลยแล้วก็ยังยิ้มหัวเราะอย่างร่าเริงแล้วก็จะเอาคานลงมาแล้วก็จะมากราบแม่กันชาลีก็จะเลือกเอาผลไม้ไปกินส่วนกันหาก็จะมาอ้อนขอกินนมตามภาษาเด็กๆนะคะค่ะต่อมานะคะในบทนี้นะคะจะมีคำว่าลูกทรายอันนี้เป็นการอุปมานะคะเปรียบลูกทรายนั้นเสมือนกับนะสองกุมารนะคะคำว่าสามขนองนะคะก็คือแปลว่ากำลังซนนะส่วนอีก ประโยคนึงนะคะริ้นก็มิได้ไต่ไรมิได้ตอมอันนี้เป็นการเอาสำนวนไทยนะคะมาใช้ซึ่งหมายถึงกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูบุตรอย่างทนุถนอมนะคะในบทนี้นะคะก็ถอดความมาได้ว่าพระนางมัทรีนะคะบอกว่าลูกนั้นเปรียบเสมือนลูกทรายที่กำลังซนกำลังรอแม่อยู่เวลาเย็น ลูกรักของแม่เจ้าไม่เคยต้องมาลำบากให้เท้าลงเหยียบดินอย่างนี้เลยริ้นไม่ได้ไต่ไรไม่ตอมแสดงให้เห็นถึงว่า พระนางมัทรีนั้นนะคะเลี้ยงดูพระกัณหาชาลีนะคะอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างดีบทต่อมาค่ะ ในบทนี้นะคะบอกว่าเจ้าเนี่ยนะคะเคยได้ยินแต่เสียงพี่เลี้ยงนะคะขับกล่อมดนตรีนะคะแม่ยังอุตส่าห์ทนุถนอมเจ้ามาตั้งแต่วัยเยาว์โดยไม่เคยได้ห่างสักหายใจเดียว ห่างสักหายใจเดียวเห็นไหมคะ หายใจหนึ่งครั้งเห็นไหมหายใจเดียวแสดงว่าพระนางมัทรีไม่เคยเลี้ยงลูกห่างจากตัวเลยนะคะ แต่บัดนี้นะคะลำบากเหลือเกินไม่มีสมบัติพลัดญาติและยังต้องมาหาเลี้ยงลูกและสามีอีกแม่จึงต้องทิ้งลูกไว้สองคนกำพร้าอยู่อย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ บทนี้ก็จะเป็นอุปมาเห็นไหมคะเสมือนหนึ่งลูกหงเหมราชปักศิลก็คือเปรียบเหมือนกับว่าพระกัณหาชาลีนั้นเหมือนลูกหงเหมราชก็คือหงทองนะคะบทนี้ก็ถอดความมาว่าลูกทั้งสองนั้นเปรียบเสมือนลูกหงทองที่ต้องพลัดจากบ่อมุจรินนะคะบ่อทองที่คือเป็นที่อาศัยของหงทองนั่นเองนะคะแล้วไปตกอยู่ในบ่อโคลนนะคะจนขนสีทองนั้นต้องมัวหมองไป แม่ก็กลับมาเนี่ยหวังจะได้เชยชมลูกให้ชื่นใจความเหนื่อยจะได้พลันหายไปแล้วจะได้ลืมสมบัติลืมญาติที่อยู่ในวังได้ ซึ่งก่อนเนี้ยน่ะแม่ยังเคยได้ยินเสียงลูกๆเนี่ยคุยกันเจ้ยเจ้าอยู่แถวนี้เลยต่อมาค่ะพระนางมัทรีก็รำพึงรำพันต่อนะคะว่านั่นก็รอยเท้าของชาลีนี่ก็รอยเท้าของกันหา แม่ยังเห็นอยู่โน่นกรวดทรายที่เจ้าเล่นเป็นกองกองกับสิ่งของเครื่องเล่นแม่ก็ยังเห็นอยู่ เนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่าพระนางมัทรีนั้นน่ะได้ใกล้ชิดกับพระกันหากับพระชาลีอย่างมากนะคะถึงได้สังเกตอิริยาบถของลูกๆนะยังจำจำลูกได้หมดทุกอย่างว่าลูกทำอะไรตรงไหนนะคะ บทต่อมาค่ะจะเห็นได้ว่ามีโอพระอาสมเจ้าเอ๋ยน่าอัศจรรย์ใจ นะคะแต่ก่อนดูนี่สุขใสด้วยสีทองอันนี้แสดงให้เห็นถึงว่าความสำคัญของธรรมชาติที่เคยสดใส และมีชีวิตชีวากลับเงียบเหงา ชวนให้สลดสังเวชใจ ทำให้พระนางมัทรีนั้นเริ่มแน่ใจแล้วว่าพระกุมารทั้งสองนั้นน่าจะจากไปแล้วเห็นไหมคะว่าพระอาสมน่าอัศจรรย์ใจด้วยสุขใสสีทองเนี่ยเป็นลักษณะของบุคคลวัตด้วยนะคะคือพระอาสมมีชีวิตนะคะ อ่ะต่อมานะคะ มี
คู่ คู เป็นการเล่นเสียงวรรณยุกต์ค่ะ
นะคะต่อไปนะคะลองในลองในก็หรือว่าแม่ไม้ลองในนั่นเองก็คือจักจั่นนะคะขนาดใหญ่ลำตัวและปีกมีสีฉูดฉาดมีอวัยวะทำเสียงจักจั่นนะประเภทนี้นะคะ จะห้าวก้องกังวานได้ยินไปไกลนะคะ อ่ะอันนี้รูปของลองในนะคะ ต่อมาค่ะเรไร เรไรก็คือเป็นจักจั่นสีน้ำตาลขนาดใหญ่ตัวผู้มีอวัยวะพิเศษค่ะทำให้เกิดเสียงสูงต่ำมีเสียงกังวาน นะคะ ต่อมาค่ะริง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 เนี่ยเป็นการเลียนเสียงธรรมชาติหรือเรียกว่าสัทพจน์นะคะก็คือเลียนเสียงของเรไรนั่นเองจักจั่นเรไรนะคะค่ะต่อมาโหยสำเนียงดั่งเสียงสังคีบขับประโคมไพรนะคะอันนี้เป็นการอุปมาก็คืออุปมาเหมือนเสียงจักจั่นเรไรเนี่ยนะคะที่ร้องอยู่ในป่าเนี่ยก็คือเหมือนกับเสียงดนตรีที่อยู่ในป่านั่นเอง นะคะ ก็บทนี้ก็คือแปลออกมาได้ว่า แต่ลูกทั้งสองไปอยู่ที่ไหน อาสมก่อนเนี้เคยเป็นสีทองสุขใส นกที่เคยร้องหาคู่จักจั่นเรไรเคยร้องริ่งๆอยู่ เหมือนกับเสียงดนตรีที่ประสานอยู่ในป่า แต่ทำไมวันนี้กลับเงียบเหงาหมดเลย อาสมก็หมองสีเสมือนหนึ่งว่าจะเศร้าโศก อ่าอันนี้ชัดเจนเลยค่ะ เป็นบุคคลวัต อาสมหมองสีเศร้าโศก เห็นไหมคะ ทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิต อันนี้ก็คือว่าแปลว่าทั้งอาสมทั้งหมดเนี่ยดูเศร้าหมอง หรือว่าลูกจะพลัดพรากจากแม่ไปเสียแล้วจริงๆในครั้งนี้ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะติดตามต่อเวลาหมดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปถอดความกันอีกนะคะ ต่อบทต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นักเรียนกลับไปอ่านเพิ่มเติมก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้ามาพบกัน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน